Watpipatmongkol เป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปะไทย วัดแห่งนี้เป็นศูนย์กลางทางศาสนาและวัฒนธรรมที่สำคัญของชุมชน ภายในวัดมีพระอุโบสถที่งดงามและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ หนึ่งในจุดเด่นของ Watpipatmongkol คือพระมหาธาตุเจดีย์ศรีพิพัฒน์ซึ่งเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ที่สร้างขึ้นตามศิลปะแบบล้านนาและสุโขทัยผสมผสานกันอย่างลงตัวภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุทำให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเดินทางมาสักการะเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้วัดยังมีอาคารไม้ที่สวยงามเช่นศาลาการประเรียนไม้สักซึ่งได้รับการออกแบบอย่างประณีตและเป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมไทยที่ทรงคุณค่า Watpipatmongkol จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การศึกษาประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมของสุโขทัย อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย ขออวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปด้วย เทิน